วิธีการตัดคะแนนว่าผ่านหรือไม่ผ่านทำยังไงมาดูกันได้เลยครับ ง่ายมาก ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้สูตรนี้ครับ เท่ากับ if หรือ if นะครับคลิกเข้าไปที่สูตรครับผม จากนั้นเนี่ยก็ให้เลือกช่องคะแนนนะครับอ่าพอเลือกช่องคะแนนปุ๊บนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องหมายนี้นะครับ มากกว่า แล้วก็เท่ากับนะครับ เกณฑ์คะแนนที่ผ่านคือ ห้าสิบ นะครับ ก็พิมพ์ ห้าสิบ ลงไป จากนั้นเนี่ยก็พิมพ์เครื่องหมายนะครับ ลูกน้ำนะครับ แล้วก็คำพูดเปิดนะครับ ก็ใช้คำว่าผ่านนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้พิมพ์เครื่องหมายคำพูดปิดนะครับ ลูกน้ำคำพูดเปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไม่ผ่าน จากนั้นเนี่ยนะครับ